สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูนา อีก หลังจากซ่อมเสร็จ ตัดหญ้าเสร็จ มาดูผลงาน ดูน้ำไหล มีแต่น้ำข้างล่างข้างบนไม่ค่อยมีน้ำ บนคะนารกตรงนี้ไม่ได้ตัด เมื่อคืนฝนตก แต่ไม่รู้ว่าตกแรงหรือเปล่าสงสัยแรงเห็นน้ำเยอะ มาดูข้าว ข้าว สูง เห็น เห็นน้ำไหมบ้าน
ตีอ้อไปไหน
เออละมือมาแจกคำลาลัง
มาเตตัวเชือกถุม อือตรูดละ
ยี่จีนี่มือใครเนี่ยเคยเตะ ละตาตราจรู
บ้านบ้านสนอม
เออเวียกเมียนละเมียนบรอ
เออใจตา
นู่
กรม
ในลือเนาะ
อ๋อ
บ้านเนี่ย มาไรเกียง ไม่จะแน่นเคนีย
บาทเคย จึง มือบาทอยู่เสยเธอลังลัง เจ้บ้าเยอะหรือกระไรหรือตุนมาได้เถอะ
เออจะให้
บาทเราทุกสี
บ้านเราตุกซีบ้านมุนเตอมุนโม ข้าว เริ่มตั้งท้องแล้วใส่ ข้าวสามเดือน มะลิ สามเดือน ฝั่งนี้ ตรงที่ซ่อม ออกรวง ออกรวงบ้างแล้ว ตรงนี้ตัดหลัง มีแต่ใบหญ้า ใบหญ้า ขึ้น ไม่มีน้ำ เอาปุ๋ย ขี้ไก่มาใส่ ตรงไหนงามก็งามตรงไหนไม่งามก็ มีแต่ หญ้า หญ้าเยอะเกินไป นา ไม่เรียบเป็นนาชั้น นาโคก มีแต่หินทั้งนั้น เดิน ก็ต้องดูดีๆ ถ้าเดินไม่ดีก็ลื่นอีก หัวแตก หัวแตก ต้องค่อยๆเดิน โอ้หิน นี่ ตัดเสร็จ ประมาณ สามวันสี่วันห้าวันเข้าห้าวันวันนี้ แต่โอ้ยไตรลึกครั้งละ
นอกตัดปาก นี่คือเทรนนี่ยี่ตกบ้าน นี่คือดาวของนกตัว พูดเองไปเมา เหนือนี่ เทรนเทรน
โอ้ไตร ปลา ปลาจะขึ้น
ปลาส้มยู
นี่เห็นเดิม
สนุก
สนุน้อยเรือนงาม
ป่ะ
สเมากุมมากุม
สมุมเก่า อืม
ที่ปัสเลย
อ๋อ เมื่อนี่โล โลลัง ออเซนหมู ตัวกัดหมู
เบรก
ก็มา
เดินหน้า เป็นผู้นำ ไป
เบาไปเอง
มีแต่ใบหญ้า
บ้านจูบ นี่ออกห้องเลย แก้เร็ว บ้าน
ข้าวตั้งท้อง น้องตั้งครรภ์
นี่มอลานี่ นะครับ บอลเล็ก
เดิน มีแต่ป่ารก หญ้า
กัดมันก็เว้นมาอยู่ ไหนก็กิน ไอ้ลาว
นี่ ทางนี้งามหน่อย ได้ส้มโกนเขา ตั้งทองแล้ว <coughs> คอยดูนก ที่มารอกิน ข้าวออกรวง ทางนี้ได้ตัดได้ส้ม ออกรวงบ้างแล้ว เออดูทางบน ข้างบน น้ำไม่ถึง ฮะ หอยนักนิว ตรงนี้ไม่งาม ไม่มีน้ำเพิ่งมีช่วงหลัง งามครึ่งหนึ่งไม่งามครึ่งหนึ่ง โอ้หินเยอะเดิน เร็วไม่ได้สะดุดล้ม สมัยก่อนดำนา ไม่ได้หว่าน ลิบมีแต่ฉีก ดักตุกนาลกนาลตรานี่ ไม่บากบ่ เอาเคียวมาตัดออกบ้าง เอาเครื่องตัดข้าว มันเริ่ม จะออกรวงจะท้อง จะโดน บางทีดำนาเอาหิน มาทับเอาไว้ทับราก มันก็ เป็นแล้ว งามจน ดินโคก ดินมันงาม นี่น้องเลื่อยเอ้ยก็สบายพิมพ์เซลมาไงเมียนตึก ดู ข้าว ไม่เสมอกัน ส้มเดือนสองเดือน กว่าจะส้มเสร็จถ้าเราดำนาประมาณเดือนหนึ่งก็เสร็จแล้ว แต่ส้มอย่างนี้มัน นาน คลิปนี้แค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ